สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังชมการถ่ายทอดสดจากทีมงานกะฉ่อนดอทคอม
ศรี สรัตน์
ที่วัดบางแวกนะครับงาน มหาเทวาภิเษกและงานเททองหล่อพระรูปองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณผมอยู่กับเฮียโตสวัสดีครับ
ครับ พลตำรวจตรีชัชรินทร
เฮียโต Wat Arun นะครับพี่กุ้งท่าประจักษ์สวัสดีครับ
์วงศ์สว่างครับ
พี่กุ้งครับ
ผู้กำกับการ
ข้างหลังนี่คืออะไรครับพี่กุ้งครับ
ตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี
การลอกหุ่นสีผึ้งนะครับกำลังแกะ
และ
ที่เราเผาสำรอกหุ่นนะครับ
พันตำรวจเอกเจริญ
ครับ
แล้วก็นี่คือเบ้าหลอมทองเหลืองครับ
ครับ ครับ
เราจะทำการ หล่อทองเหลือง
ครับ
นะครับเวลา 13:59 น.ครับ
ครับผม
ครับผม
เฮียโตครับ
ครับ
ตอนนี้ก็เวลายังเพิ่ง
ขอบพระคุณครับ
3:30 กว่าๆยังมีเวลาเดินทางมาร่วมพิธีเททองหล่อพระรูปทันไหมครับ
และขอบคุณครับพันตำรวจเอกเจริญ
ทันครับก็
ศรีสรักษ์
เรียนเชิญประชาชนทุกท่านนะครับที่มีจิตศรัทธาในองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ
ครับ ท่านรองผู้กำกับการตำรวจนครบาล
ครับ
ถ้าท่านใด
2และพันตำรวจเอกเวทีรักพันธ์
ว่างเว้นภารกิจอยากให้มาร่วมพิธีกันเยอะๆนะครับเพราะว่าเราจะ
ครับ
รองผู้
มีแจกพระผงของสมเด็จพระเจ้าตากสินด้วยครับ
บังคับการตำรวจนครบาล 7
ครับผมเอาละครับท่านผู้ชมครับเดินทางมาเข้าจรัญสนิทวงศ์13เข้ามานะครับแล้วก็ถึงซอยบางแวก 3 เลี้ยวเข้ามาเลย
ขอต้องกราบขอบพระคุณครับ ประธานคุณวิวัฒน์
ครับใช่
นะครับผมก็จะถึงวัดทันทีนะครับท่านผู้ชมครับยังมีเวลาเพียงพอบรรยากาศในงานตอนนี้ยังไม่เริ่มนะครับมาร่วมรับ
คุณวีระพงษ์ เทพครับอดีตสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตบางกอกใหญ่ คุณชัยสิทธิ์
แจกพระผงสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณเดี๋ยวคลิปต่อไปชมบรรยากาศงานที่จะเกิดขึ้นกับการถ่ายทอดสดของทีมงานกะฉ่อนดอทคอม
ดอนท้วง ผู้อำนวยการ โรงเรียน ทวีธา
ครับสวัสดีครับ
และ ท่าน
ครับ